อันดับแรกนะคะ เราก็ต้มน้ำให้เดือดค่ะ เพื่อที่จะเอามาม่านะคะ ลงไปต้มค่ะ ต้มให้เดือดเลยนะคะ แล้วอันดับที่สองเราก็มาปอกไข่ค่ะ ใช้ไข่สองฟองนะคะ แล้วก็ตีไข่ให้เข้ากันค่ะ แล้วก็ใส่ซีอิ๊วลงไปนะคะ แล้วก็ใส่ผงฟ้าไทยลงไปค่ะ แล้วก็ตีให้เข้ากันค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ใส่น้ำลงไปค่ะ หลังจากนั้นเราก็มากรองให้เข้ากันค่ะ กรองเพื่อไม่ให้มีฟองค่ะ หลังจากกรองเสร็จนะคะ เราก็เอาเส้นมาม่าที่ลวกไว้มาใส่ค่ะ เพื่อที่จะเอาไปนึ่งพร้อมกับไข่ค่ะ แล้วก็ต้มน้ำให้เดือดแล้วก็เอาลงไปนึ่งพร้อมกันเลยค่ะ นึ่งสิบห้านาทีนะคะ แล้วก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ไข่ตุ๋นมาม่าค่ะ